สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทครับ วันนี้มาฮอดหน้าการหน้างานครับ ตอนนี้โยอยู่ที่
โอ้เขาเจ้าผู้สารแล้ว
ปูซานแล้ว
เฮ้ยว่าแต่สิเงียบๆบ่แม่นตัวนี้เขาเจ้ามีงาน
เข้ามาหลังโอ้โห โหดไล่เลยวะ ทีมงานหนึ่งลุงที่ว่าอำนวยศิลป์ครับ เวทีของเพิ่นนี่เป็นระบบไฮดรอลิก ทั้งหมด
เอาเตี๋ย
ระบบไฮดรอลิกก็คือเอารถเป็นเวทีนะครับ หาคัน บ่ได้ใช้คอนวอยหลายเดะ
เอาเตี๋ย
แม่นเห็นบ่ ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะครับ
ว่าแต่เคยเห็นเด้
แม่นบ่ มันเป็นรถ คันนี้ก็เป็นรถ อยู่กลางก็เป็นรถ
เอาเตี๋ย
ขอบก็เป็นรถ อันนี้ก็เป็นรถ ทางนั้นก็เป็นรถ จริงๆน่ะหม้องนี้สิเป็นตู้ลำโพงมันเฮ็ดเอา แบบอันที่ของเราล่ะหงายตึ้มล่ะ
อ๋อ
เออ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นย้ายเอามาตั้งเอา
เอาเตี๋ย เหลือแค่ติดหาแล้วก็เหลือนอนนี่เนาะ ติดฉากแล้วก็ติดไฟแล้วก็เลี้ยวเลยไหม
แม่นก็คือกางออกอย่างเดียวไหม
เออ เพิ่งรู้ได้ว่ามันมีจังซี่
เออ เป็นเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วเดะ
เคยเห็นแต่ลำโพงไฮดรอลิก
อันนี้เป็นเวทีไฮดรอลิก
อ๋อ
สุดยอดครับ
หางานก็มีของขายอยู่ที่เนาะ
เดี๋ยวอย่าบอกเพิ่นสิถอยรถ เอาสิ อันนี้คือทีมงานหนึ่งหนุ่มที่ว่าครับพี่น้องครับ
เพิ่นยังใส่เป็นผา ยังสมัยเด็กอยู่เนาะ
หาฉาก คอนวอยเพิ่นนับคนได้อะ คือลมบ่อยๆเนาะบัดนี้
แต่ว่าเวทีเพิ่นก็บ่ได้สูงเลยเนาะ
บ่ได้สูง ก็ส่ำเราไปยืนอยู่เทิงรถ10ล้อ6ล้อคันนี้
เออ
บ่คันเป็นนักดนตรีเดะประมาณนั้นล่ะ มั่วเป็นลมๆ นะครับ10กว่าปีแล้วพี่น้องเคยอยู่กับทีมงานหนึ่งลุงเทวานะครับ อยู่กับเพิ่นมา
อายุนำเพิ่นสมัยใดสมัยเพลงมันออกวะ
ปี59
59
แม่นปี59อยู่กับบอส เพิ่นมาปี59
อุ้ยแขนมันนั่งจุดๆ
สุดยอดครับพี่น้องครับ บอสหนึ่งเราก็นอนหน้างานเดะ
เห็นรถแล้วอยู่รถเราจอดอยู่นี่
กับซ้อ
อยู่ข้างพระพุทธรูป
เออ อันนี้เรานอนอยู่นั่นดิ นั่นน่ะ
เห็นแล้ว
นอนแล้วนอนอยู่นั่น <laughs> เรานอนเรานอนก็ยังกัน <laughs> ลูกน้องนอนอยู่ <laughs> เอาอีหลี
เอานอนนอนมาลูกน้องตั้งหันเด้นั่น
เออเออเออ ผู้นำเราสุดยอดดิ
ว่าจะเคยเห็นนี่แหละหัวหน้ามานอนหน้างาน เคยเห็น อันปฐมเนาะพอดาบซอที่ว่าเรามาอยู่หน้างาน
เออพอดาบซอก็นอนหน้างาน
แล้วก็ เดี๋ยวละ เราซื้อหยังก่อนนะ
บอสหนึ่งบอสหนึ่ง
เออ
เพิ่นก็นอนหน้างานคือกัน
ปกติเขาสิบ่ค่อยเห็นนะ
อ่า ก็คือ
บ่เห็นเลยล่ะ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้บูมเรื่องการเฮ็ด โซเชียลปานใด
เพิ่นก็เลยมา
นะครับ
นอนหน้างานเนาะ
แม่น
แต่ตอนนั้นเขาไปนอนพักแรมเห็นพอดาบซอแล้วมาเบิ่งลูกน้องแต่เช้า เราย่างออกไปที่เลยเด้พ่อใหญ่ดาบซอ
จนว่าเลิก แม่นจนว่าเลิกงานแล้วจั่งสิขี่รถตู้ออกจากงาน
คันว่าระเบียบเราก็อยู่หน้างานคือกันเด้
แม่นหน้างาน
ลูกน้องออกไปเบิดแล้วเราออกคันสุดท้าย
ใช่
เพราะว่าเขาเห็นหน้าก็สิว่าเขาไปเบิ่งเขาเห็น
อ่า
เราสิไปยื่นลูกน้องหาไว้ที่สิล่ะ พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่เอ
พ่อเอะพ่อเอะ
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะแล้วคือพ่อเอเด้เนาะเออเราไปยื่นมาแล้วถามสิล่ะ
เออพ่อเอะ เราไปยืนท่าหักเงินหักเงินลูกน้อง เรายืนท่าหักเงินลูกน้อง
ไปยื่นเบิ่งนี่ล่ะ
บาดบ่ได้แท้ทางเข้าอยู่ทางพี่เข้ามาทางหลัง
ผู้ใด อันที่ทับทิมฟ้อนบอกให้ฟังว่าผู้ใดฟ้อนนั่นฟ้อนมือหักๆแล้วสิ จูงลงหันเลยเพิ่นว่าสิล่ะ
เออ หักเงินเล่นบ่
จูงลงนี่ล่ะเพิ่นว่าอัน คันอยากนอนก็ไปนอนลูกแล้วว่าสิล่ะ
<laughs> โอ้
เอาอีหลี
มันคือว่าดี <laughs> อยากนอนก็ไปนอนเด้อลูกติโอ้
แต่ว่า
เราสิไปไสนี่
เขาบ่ฮู้ว่าเขาสิไปไสคือกันล่ะ
เราย่างมาเบิ่งซื่อๆอันนี้ก็คือ หน้างานพี่น้องครับ อยู่วัด วัดบ้านหนองสิมหนองแดงนะครับตำบลท่าม่วง อำเภอ อิหยังก็คือเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แต่ว่าหมอลำขอนแก่นนะเขาจะให้เกียรติกันเวลาถ่ายหน้างานลงอะไรเงี้ย เขาจะแบบว่า คันคนหลายๆบ่ต้องถ่ายลงดูก็ได้เด้อลูกให้สิเป็นที่เรื่องก็ให้เขาเปลี่ยนไปเท่านั้นสิล่ะ เขาเอาของเขาส่ำนี้ล่ะเท่านั้น คือจังหอมมันตำบักหุ่งนี่ล่ะ
หาซื้อแนวกินแมว
นั่นแล้ว
อยากกินหยัง
แต่ตำบักหุ่ง
เพราะว่าเราบ่ต้องคิดหยังหลายมีลูกชิ้นกับปลาหมึก
นั่นแล้วร้านลูกชิ้นหลายนี่
อีกจักหน่อยสิย่างไปหาบอสอยู่ครับ
เพิ่นบ่ทันตื่น
บ่ทันได้ไปอยากรบกวนเพิ่นนะครับ
เขาสิจื่ออ้ายได้อยู่บ่
ต้องจื่อได้ล่ะอ้ายสร้างวีรกรรมไว้หลาย
ทำไม <laughs>
<laughs> อ้ายสร้างวีรกรรมไว้หลายเลาต้องจื่ออ้ายได้
คือว่าจั่งซั้น
เออ นะครับ
เอาติ
เดี๋ยวเราสิไปถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งครับเบื้องหน้าซะก่อนตอนนี้ ยังบ่ทันได้เห็นหน้าผู้ที่เรารู้จักอยู่นะครับ อ้าย
สุดยอดอีหลีว่าระบบไฮดรอลิกแหม
ระบบไฮดรอลิกครับ
มันก็ตั้งหารเร็วเดะเนาะ
ก็เร็วตั่วหม้องนี้เขาเจ้าตั้งจักคนหนึ่ง
บ่หลาย
ลดปริมาณคอนวอยลงได้หลาย
แค่ ว่าจะตั้งลำโพงสาดเร่งจักหน่อยยกใช้คนยกได้หั้นเนาะ
แม่น ก็คือมันจะมีปัญหาเฉพาะวันที่พื้นที่ไม่บ่ดีนะ พื้นที่หล่มพื้นที่หยังซี้นะมันจื้น
มันจื้นจั่งซี้บ่
แม่น ก็จะเป็นปัญหาอยู่
มานอนแล้ว
ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้ว จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าครับ เดี๋ยววันที่ 21เราสิไปถ่ายหลังเวทีของหมอลำอีกหนึ่งคณะนะครับ ให้พี่น้องได้รับชม มื้อนี้ก็ถือว่าผมมาเป็นหยังเกาะรึ
แล้วเรา
น้องนุ่งเอิ้นมา อาจารย์ต้ามือกลองอยู่วงนี่ล่ะ
อาๆ
เพิ่นเอิ้นมาช่วยงาน เพิ่นหาเครื่องเป่านะครับ ก็ได้มาช่วยกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะครับ
แต่ว่าเราไปอย่างงี้มันก็ดีนะเนี่ยมันได้ดูหลายๆวง <laughs>
ก็แม่นอยู่ ทางเส้นทางเรามันก็บ่ได้
ปกติเคยเบิ่งแต่นำแผ่นซีดีเดะ
เออ
เออมาเบิ่งหน้างานจั่งซี้เดะ
แม่นบ่
พู้นล่ะบ่แต่มาเคยเบิ่งนี่ล่ะเราตื่นแล้วพู้น <laughs>
เออ เดี๋ยวๆๆขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม